ดันระดับ Hard กับดันระดับ Pro ต่างกันตรงที่ว่า monster level จากปกติ ถ้าเกิดเป็นระดับ Hard เนาะเป็นเลเวล50 ถูกไหมถ้าดันระดับ Pro จะเป็นเลเวล60 ซึ่งเลือดกับ damage ของมอนกับบอสก็จะแบบเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วสิ่งที่ drop กลับมา Energy Link ได้เยอะแน่นอนนะฮะ Stardust Source ได้เยอะแน่นอน Electronic Part นะฮะ พวกของทั่วไปได้เยอะแน่นอนเนาะ พวก part ต่างๆ ได้เยอะแน่นอน ที่สำคัญ mod นะฮะ คุณจะสังเกตว่าดันระดับ Pro นะฮะ คุณจะการันตี mod ทองและ orb รองม่วงขั้นต่ำ1 orb นะฮะ สังเกตปะเนี่ย ผมลงดันระดับ Pro เนี่ย mod ที่ drop มา 2 อันเนี่ย เห็นไหมจะมีจุดม่วง 1 จุด ขั้นต่ำจุดม่วง 1 จุดต้องมี แต่ถ้าเกิดคุณลงดันระดับ Hard เนี่ย คุณการันตี mod ทองแน่ๆ แต่ orb รองคุณจะไม่ได้การันตี orb ม่วงนะ เออ บางทีแม่งออกมาขาวหมดเลย แบบ orb รองขาวขาวจั๊วะอะไรเงี้ย ไม่ก็เขียวไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณลง Pro คุณจะการันตี orb รองม่วง1 orb ไม่รู้ orb อะไร orb เกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาดูกันดีกว่า มารอบนี้ได้ระเบิดดูซิ ได้ orb อะไรบ้าง นี่ orb รองมีอะไรฮะ orb ม่วงที่อะไรฮะ weapon damage reduce ทำไมมันไม่ม่วงที่ crit dam ม่วงที่ crit dam ดีวะเฮ้ยไหนดูอันนี้ดิ อันนี้ม่วงที่ great one เฮ้ย อันนี้โอเค อันนี้ดี โอเค ดีดีตีบวกครับ ถือโอกาสตีบวกเลย ขอร้องละขอลง orb ดีๆเถอะเพื่อน ขอนะ ขอที่ crit dam นะ crit dam จัดมาดี great one ตีบอสอะไรขึ้น crit dam crit dam ขอ crit dam crit dam ขอ crit dam crit dam อีก crit dam อีกทีหนึ่ง crit dam อีกทีหนึ่ง crit dam เย้ crit dam บอยสุดยอด กูรักมึง โอ้ยดีแหละ ของที่กูตามหามานานโอ้กว่าจะได้ crit dam 15เฮ้ยสุดยอด crit dam กูรักกูยินดี อุ้ยแม่งโคตรมีความสุขเลยสัตว์เอ้ยกว่าจะได้